สลายอย่าคลายรักมัน จงอย่าลืมกัน
ใครที่จะร่วมทำบุญทอดผ้าป่า มาปักได้เลยนะครับ ที่ต้น
ครับ
กล้วยต้นนี้
เรียนเชิญเลยนะครับขอบคุณสำหรับปรบมือครับขอให้ท่านนะครับมีความสุขมากๆเลยทีเดียวขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับจากคุณแม่นะฮะมอบมาให้ทางด้านหน้าเวทีนะครับเมื่อกี้นี้เป็นเพลงภาพถ่ายลายเซ็นครับผลงานต้นฉบับเดิมของพ่อแอลยอดรักสลักใจท่านร้องขับร้องเอาไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นบรอดเวย์นะครับเป็นเสียงบรอดเวย์รุ่นแรกๆนะ
ใช่
ครับเป็นผลงานเพลงที่ถือว่าได้รับ
ชวนชัยฉิมพวงศ์เป็นคนแต่ง
ความนิยมเหมือนกันใช่ไหมสมัยนั้นเป็นเพลงที่ทำให้ยังคิดถึงยอดรักสลักใจอยู่เพราะเป็นเพลงที่มีบทพูดก่อนที่จะขึ้นเนื้อร้องนะครับนี่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพลงเพราะๆแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเนาะเดี๋ยวพบกับศิลปินมากมายนะครับ
ใช่ใช่ ครับ เยอะ ยังมีเด่นชัยสายสุพรรณพรชัยวรรณศรี
ครับ
ดำรงวงทองเกษมคมสันสายยันลายไทย
ครับ
แล้วก็ ตะวันพันธุรักษ์
โอ้หลายท่านเลยนะครับ
เกรียงไกร บุญสยามนี่ค่ะ
รักสาวแก่
อ่ะ
ฟังจังหวะสักเพลงแล้วกันครับผลงานของผมสุปรีดาเองนะ ว่าแก่ สาวแก่ไม่ไม่ทุกคนเลย โยกได้นะ ถึงเธอจะเป็นสาวแก่แต่น่ารักอยากรู้นักคนดีกี่เดือนแล้วนี่กี่ปีแล้วที่โสดมา ใครจะมองฝันใจ ไว้ชราในสายตาเจ้าว่ายังโสภี ถึงเธอจะเป็นสาวแก่แต่ยังสวยโอ้ยิ่งสวยทุกที่ให้ตายที่นี่พูดจริงนะนี่ถูกใจ จะรักกันแล้วกลัวกลัวอะไรขอมอบใจเดียวแน่ ไม่แลทอง แก่ก็เพียง แต่หัวใจ อ่อนพูดจากหวานน้ำตาลอ่อนได้เป็นผู้สอนจะคอยเอาใจ ถึงเธอจะเป็นสาวแต่แม่คุณเอ๋ยอยากกอดเนยทิ้งให้อีกประมาณหรือไม่ต้องการเท่าไรบอกมา จะเตรียมใจ ไว้รอสัญญาสัญญาไม่แพ้ รักแน่นอน แกก็มี แต่หัวใจยังอ่อนพูดจาก็หวานน้ำตาลทอดได้เป็นผู้สอนจะคอยเอาใจ ถึงเธอจะเป็นสาวแต่แม่คุณเอ๋ยอยากกอดเกยชิงใจอีกนานหรือไม่อีกนานเท่าไรบอกมา จะเตรียมใจไว้รอสัญญาสัญญาไม่แพ้ รักแน่นอน ขอบคุณมากครับปรบมือขอให้รวยทุกท่านทุกคนนะฮะปีนี้เป็นปีที่ 16 แล้วนะครับ
ครับ
ต่อการจากไปของพ่อแอลยอดรักสลักใจปีนี้ก็ให้เกียรติโดยแม่หนูรัตดาไพวันนะครับเป็นภรรยาสุดที่รักของพ่อแอลเขามาร่วมรับชมในวันนี้ด้วย
น้องเบียร์สุปรีดาเป็นลูกศิษย์ของใครตอนนี้
ตอนนี้ก็ ทำงานเพลงของครูดากี้ไพฑูรย์ขันทองอยู่ครับ
และครูผู้หญิงชื่อ
ครูมะลิของสุข
คนสวยของวงการอีกคนหนึ่งนะครับ
คน ถูกต้องครับ
น้องเบียร์สุปรีดาเป็นนักร้องวัยรุ่นแนวหน้าที่จะสื่อสารตำนานเพลงลูกทุ่งตลอดไปหล่อ
ครับ
ไม่ยุบหล่อไม่คงที่หล่อไปเรื่อยๆเสียงดีตลอดปรบมือให้กำลังใจกับน้องเบียร์สุปรีดาครับ
ขอบคุณมากครับครับมีโอกาสครั้งหน้าครั้งใดก็คงจะได้พบกันเป็นประจำทุกปีที่นี่ขอบคุณมากครับฝากเบียร์สุวิดาด้วยนะครับ
ต่อไปนี้